หลายคนสงสัยว่ากินโปรตีนแล้วทำให้ไตเสื่อมจริงหรือเปล่า คนที่เป็นโรคนั้นโรคเนี้ยกินโปรตีนแล้วมันจะอันตรายต่อตัวเขาหรือเปล่า โปรตีนคืออะไร โปรตีนคืออาหารและโปรตีนช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายของคุณ ถ้าคุณไม่กินโปรตีน คุณจะเอาอะไรไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ก็จะทำให้คุณป่วยบ่อย แล้วก็อาจมีโรคร้ายตามมาได้นั่นเอง ใครก็ตามกินโปรตีนอยู่บอกตรงนี้เลยว่าโปรตีนเป็นสารอาหารจำเป็นสำหรับร่างกายคุณ ก่อนที่จะกินให้เช็คง่ายๆ ข้อแรกใครที่มีโรคประจำตัวบางอย่างที่ห้ามกินโปรตีนสูงคำว่าโปรตีนสูงของหมอเฟิร์นเนี่ยหมายถึงว่าคุณไปกินเกินความจำเป็นที่ดีที่สุดในข้อนี้ก็คือไปปรึกษาหมอประจำตัวของคุณว่าฉันมีภาวะของโรคไตที่ต้องจำกัดโปรตีนหรือไม่ 2 คุณต้องรู้อย่างนี้ก่อนว่าโปรตีนเนี่ยมันมาจากหลายแหล่งนะ ไม่ว่าคุณจะไปฟังจากอาหารเสริมยี่ห้อไหนมาก็ตาม ไม่มีโปรตีนไหนที่ดีที่สุดในโลก เพราะไม่มีโปรตีนตัวใด 1 ตัวแล้วให้กรดอะมิโนครบ คุณจำเป็นต้องกินโปรตีนอย่างน้อย 2-3 แหล่งขึ้นไป เช่นให้คุณไปกินปลาบ้าง เนื้อสัตว์บ้าง ไข่บ้าง ธัญพืชบ้าง ปะปนกันไปอย่างเงี้ยหลาย ๆ แหล่งเพื่อได้รับกรดอะมิโนเพียงพอต่อร่างกาย 3 คุณจำเป็นต้องได้รับโปรตีนที่เพียงพอด้วย ให้คิดง่ายๆอย่างนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้ออกกำลังกาย ให้คุณเอา 0.8 ไปคูณต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม หรือถ้าใครที่ออกกำลังกายประจำอยู่แล้วเอา 1.2 ไปคูณต่อน้ำหนักตัว แต่ใครที่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อหน่อยก็ให้เอาคูณ 1.8 4 อย่าลืมกินน้ำด้วย จริง ๆ แล้วต้องบอกก่อนว่าไม่ว่าคุณจะกินอะไรก็ตาม ไม่ใช่แค่โปรตีน คุณจำเป็นต้องดื่มน้ำต่อวันเนี่ย 2-3 ลิตร ให้เพียงพอ เพราะน้ำเนี่ยมันเป็นส่วนช่วยในการขับของเสียออกจากร่างกายของคุณได้ คุณต้องกินน้ำเพื่อขับไนโตรเจนส่วนเกินออกด้วยถึงจะปลอดภัย 5 มีบางคนที่กินโปรตีนมากๆ แล้วท้องผูกให้คุณไปกินผักเพิ่มขึ้นด้วย อยากให้คุณรู้ว่าโปรตีนเนี่ยมันเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย คุณควรจะกินมันทุกวัน ไม่อยากให้กลัวจนไม่กล้ากิน และไม่อยากให้คุณกินมันจนไม่กลัวเหมือนกัน ถ้าใครที่สนใจในเรื่องแบบนี้ที่หมอเฟิร์นมาสอนว่ากินโปรตีนยังไงแล้วให้หน้าเด็กให้ชะลอวัยและทำให้ผิวสวยทำให้เราสุขภาพดีหุ่นดีด้วยให้สั่งจากหนังสืออีบุ๊ก21 กฎเหล็กที่ทำให้คุณมีสุขภาพดีขึ้น หุ่นดีขึ้นที่สำคัญชะลอวัยทำให้คุณหน้าเด็กลงแถมมีวิดีโอสอนคุณในนี้ด้วย ถ้าใครสั่งตอนนี้คือราคาดีที่สุดแล้วจะได้ราคาพิเศษ มันจะไม่มีอีกแล้ว ใครสนใจก็พิมพ์ว่าหนังสือไปที่ inbox ได้เลย ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงและหน้าเด็กลง